สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life นะครับกับผมประวิทย์ ศรีวิไลฤทธิ์นะครับ วันนี้เรามาศึกษาเฝ้าเดี่ยวกันนะครับในพระธรรมกันดารวิถีบทที่สามสิบหกนะครับ
กันดารวิถี บทที่สามสิบหก ข้อที่หนึ่งถึงสิบสาม
หัวหน้าสกุลของตระกูลกิเลอาดบุตรของมาคีผู้เป็นบุตรของมนัสเสแห่งพงศ์พันธุ์โยเซฟเข้ามาใกล้และพูดต่อหน้าโมเสสและต่อหน้าพวกผู้นำคือบรรดาหัวหน้าสกุลของคนอิสราเอลพวกเขาพูดว่าพระยาเวห์ทรงบัญชาเจ้านายของข้าพเจ้าให้จับฉลากยกแผ่นดินเป็นมรดกแก่คนอิสราเอลและเจ้านายของข้าพเจ้าได้รับพระบัญชาจากพระยาเวห์ให้ยกมรดกของเสโลเฟหัดพี่น้องของเราแก่บุตรหญิงทั้งหลายของเขา ถ้าพวกเธอแต่งงานกับบุตรชายของใครคนหนึ่งในเผ่าอื่นของคนอิสราเอล ส่วนมรดกของพวกเธอก็จะถูกโยกย้ายไปจากมรดกแห่งบรรพบุรุษของเรา แล้วไปเพิ่มให้กับมรดกของเผ่าที่เธอไปอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นจึงเป็นการโยกย้ายมรดกไปจากส่วนที่จัดแบ่งไว้เป็นของเรานั้น และเมื่อถึงปีอิสรภาพของคนอิสราเอล มรดกที่เป็นส่วนของพวกเธอก็จะถูกเพิ่มให้กับส่วนของเผ่าที่เธอไปอยู่ด้วย ดังนั้นส่วนมรดกของพวกเธอก็จะถูกโยกย้ายไปจากส่วนมรดกของเผ่าแห่งบรรพบุรุษของเรา และโมเสสบัญชาคนอิสราเอลตามพระดำรัสของพระยาเวห์ว่าคนเผ่าโยเซฟพูดถูกต้องแล้วนี่คือสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชาเกี่ยวกับบุตรหญิงของเซโลเฟหัดซึ่งว่า จงให้พวกเธอแต่งงานกับใครก็ได้ที่เธอพอใจเพียงแต่จะต้องแต่งงานกับคนภายในตระกูลของเผ่าแห่งบรรพบุรุษของเธอ ดังนี้แหละส่วนมรดกของคนอิสราเอลจะไม่ถูกเปลี่ยนมือจากเผ่าหนึ่งไปให้อีกเผ่าหนึ่ง เพราะอิสราเอลแต่ละคนต้องปักหลักอยู่ในที่มรดกของเผ่าแห่งบรรพบุรุษของตน และบุตรหญิงทุกคนผู้รับกรรมสิทธิ์ในมรดกในเผ่าใดของคนอิสราเอล ก็ให้แต่งงานกับคนใดคนหนึ่งจากตระกูลในเผ่าแห่งบรรพบุรุษบิดาของตนเพื่อคนอิสราเอลแต่ละคนจะถือกรรมสิทธิ์ในมรดกของบรรพบุรุษบิดาของเขา ดังนั้นจะไม่มีมรดกที่ถูกเปลี่ยนจากเผ่าหนึ่งไปยังอีกเผ่าหนึ่ง เพราะอิสราเอลแต่ละเผ่าต้องปักหลักอยู่ในที่มรดกของตน พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสอย่างไรบุตรหญิงทั้งหลายของเซโลเฟหัดก็ทำอย่างนั้นและบรรดาบุตรหญิงของเซโลเฟหัดคือมาลาทีรซาฮกลามิลคาและโนอาต่างก็แต่งงานกับพวกบุตรชายของลุงของตนพวกเธอแต่งงานกับคนจากตระกูลมนัสเสบุตรของโยเซฟและส่วนมรดกของพวกเธอก็คงอยู่ในเผ่าของตระกูลแห่งบรรพบุรุษของเธอสิ่งเหล่านี้เป็นพระบัญญัติและกฎหมายซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาคนอิสราเอลผ่านโมเสสณที่ราบโมอับริมแม่น้ำจอร์แดนตรงข้ามเมืองเยริโค
เมื่อมีการระบุขอบเขตแล้วก็แบ่งพื้นที่ประเทศให้แต่ละเผ่าเรียบร้อยนะครับ มีการลำดับรายชื่อหัวหน้าประจำเผ่ากำหนดหัวเมืองลี้ภัย บทสุดท้ายบทที่สามสิบหกนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นการเก็บตกในกรณีที่มี ครอบครัวที่มีลูกสาวเพียงอย่างเดียวนะครับก็คือครอบครัวของ เซโลฟิฮัตนะครับเผ่ามนัสเสนะครับที่มีแต่ลูกสาวสี่คนนะครับ เมื่อลูกสาวนี้ไปแต่งงานกับชายเผ่าอื่นเนี่ย จะทำให้ที่ดินส่วนมรดกของเผ่าเนี่ยตกทอดไปเพิ่มให้กับผู้ชายของคนเผ่าอื่นทันที แม้ว่าถึงปีเสียงแต่นะครับ ที่ดินมรดกนั้นก็ตกเป็นของสามี ของเธอในเผ่าอื่นเรียบร้อย ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ไม่ให้มีการถ่ายโอนที่ดินนะครับไปยังบรรพบุรุษของเผ่าอื่นเนี่ยจึงมีการกำหนดให้บุตรสาวของเซโลเฟฮัตนะครับ ต้องแต่งงานกับคนในเผ่าเดียวกันเท่านั้น โมเสสจึงถือโอกาสกำหนดบัญญัติให้เป็นแนวทางให้กับครอบครัวที่มีลูกสาว สืบทอดมรดกของตระกูล ให้ปกป้องเขตแดนของพงศ์พันธุ์ของตัวเองแต่งงานกับคนที่ในเผ่าเดียวกันกับตัวเองเท่านั้น และลูกสาวของเซโลเฟฮัตนะครับ ทั้งสี่ก็กระทำตามนะครับ ดังนี้จึงเป็นกลายเป็นแนวทางปฏิบัติของคนอิสราเอลนะครับเพื่อจะรักษาแผ่นดินของบรรพบุรุษของตนเอาไว้ เมื่อเราพิจารณาเรื่องราวสิ่งเหล่านี้นะครับเรานำเป็นข้อคิดให้กับตัวเราเนี่ย เราคงต้องมองดูเรื่องนี้ผ่าน แว่นขยายของแผนการในการทรงไถ่นะครับ ถ้าเรื่องนี้ถูกเปรียบเทียบกับเคียงกับชีวิตของเราในการเป็นคริสเตียน แผ่นดินหรือที่ดินที่เป็นมรดกของเราคือสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้เราครอบครอง พระคุณพระพรมากมายในชีวิตของเราครับ เราไม่สามารถ ที่จะเอาสิ่งเหล่านี้ไปแบ่งปันให้กับ คนที่ทำให้การครอบครองหรือสิ่งที่เราได้รับมอบหมายเสื่อมถอยลงไปได้ การที่เราไปคบค้าสมาคมกับใครบางคน ซึ่งทำให้เป็นสิ่งที่เป็นพระคุณของพระเจ้าหรือว่าพรของพระองค์ ลดหรือจางหายไปจากชีวิตของเราเนี่ย เรากำลังเหมือนกับนอกใจพระเจ้าอยู่ บางคนใช้เวลาอยู่กับบางสิ่ง บางคนจนละเลยสิ่งที่จำเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าพระประสงค์ของพระองค์ที่อยากให้เราทำ แต่ถ้าสิ่งนั้นไม่ถูกใจเราเราก็ฝืนที่จะกระทำ เช่น เราติดเกม เราคบแฟนที่ไม่เป็นคริสเตียน ที่มีอิทธิพลดึงเราออกจากการติดตามพระเจ้าไปเรื่อยหรือลดความร้อนรนในการทำงานรับใช้พระเจ้าลงไป ทำให้แผ่นดินสวรรค์และการครอบครองของพระองค์ในชีวิตของเราเนี่ยดูเหมือนจะถูกแบ่งออกไปดึงออกไป ผมไม่ได้บอกว่าการที่เราไปติดเกมหรือติดโซเชียลมีเดียการคบแฟนที่เป็นคริสเตียน จะทำให้เราสูญเสียความรอดนะครับ แต่แน่นอนครับฟังดูแล้วมันเหมือนกับแย่งชิงหัวใจของเรา ไปจากพระองค์ ดังนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้จากลูกสาวของเซโลเฟหัตนะครับ พวกเขาตอบสนองต่อบัญญัติที่โมเสสกำหนดไว้ แต่งงานกับคนเผ่าเดียวกันเพื่อรักษากรรมสิทธิ์เหนือดินแดนของเผ่าของตนไว้ เธอไม่ได้อิดออดเลยเราไม่รู้ว่าเธอมีแฟนหรือเปล่าที่เป็นเป็นคนนอกเผ่า เรารู้อย่างเดียวว่า เธอยินยอม เชื่อฟัง และทำตามเท่านั้น วันนี้เราพร้อมยินยอมที่จะเชื่อฟังและทำตามน้ำพระทัยของพระองค์หรือเปล่าครับ เราอิดออดต่อรอง อธิษฐานขอให้เป็นไปตามใจของเรา โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าน้ำพระทัยของพระองค์คืออะไร ปิดหูเวลาอธิษฐานขอพระองค์เปลี่ยนแปลงพระทัยของพระองค์เพื่อตอบสนองคนที่ข้าพระองค์หลายรักหรือตอบสนองสิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะกระทำ โดยไม่สนใจว่าพระองค์เองรู้สึกอย่างไร เรากำลังดำเนินชีวิตเพื่อจะรักษาพระคุณและพระพรของพระเจ้าในชีวิตของเราต่อไปหรือเปล่า ขอให้ท่าทีของเรานะครับเป็นอย่างบุตรสาว ของเซโลเฟหัตนะครับ ที่พร้อมจะเชื่อฟังและกระทำตามพระทัยของพระองค์ มากกว่าที่จะทำตามใจปรารถนาของตนเอง เพราะเราเชื่อมั่นว่าแผนการของพระองค์ดีกว่าความคิดของเราเสมอ อย่าหลงเชื่อตามใจที่มักจะหลอกลวงของเรา จงมอบทางของเราไว้กับพระเจ้า มอบเพื่อน มอบแฟน ที่เราเราจะคบหา มอบกิจกรรมที่เราจะทำไว้กับพระองค์ ให้สิ่งนั้นอยู่ในพระทัยของพระเจ้าถ้าสิ่งนั้นพาเราออกนอกน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยให้เรามีกำลังใจ มีความตั้งใจ ที่จะยินยอมและเชื่อฟังพระองค์ อนุญาตให้พระองค์เอาสิ่งนั้นออกจากชีวิตของเรา เพื่อหัวใจของเราจะให้พระองค์มาครอบครองจนเต็มล้นและบริบูรณ์ เหมือนดังคำอธิษฐานของพระเยซูที่บอกว่าขอแผ่นดินของพระองค์ มาตั้งอยู่ ขอแผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ในหัวใจของเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้พระองค์ครอบครอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าขอพระนามของพระองค์เป็นที่ยกย่องในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ในหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสักพื้นที่เดียวที่ข้าพระองค์หลายจะถือสิทธิ์ครอบครองทำตามใจตัวเอง ขอให้พระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไร สำเร็จในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างนั้น คือมีชีวิตที่ทำตามพระทัยของพระองค์เสมอ เหมือนดังทูตสวรรค์ในฟ้าสวรรค์ที่เขาเชื่อฟังทำตามพระทัยของพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์เป็นดังทูตในท้องฟ้า ที่เชื่อฟังพระองค์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอประทานกำลังกับข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมีชีวิตเชื่ออยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าเชื่อฟังพระองค์ เอาชนะจิตใจตัวเองแบกกางเขนและตามพระองค์ไป ยกโทษให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายถ้าข้าพระองค์ทั้งหลายออกนอกน้ำพระทัยและถือสิทธิ์ด้วยใจตัวเอง ปกป้องที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่หลงระเริงเข้าไปสู่การทดลองจนออกนอกพระทัยของพระเจ้า เพื่อพระเกียรติทั้งสิ้นจะเป็นของพระองค์แต่ผู้เดียว ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน